โอกาสและการเติบโตของอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับในอาเซียนที่ยังเติบโตอย่างไม่หยุด อินฟอร์มา มาร์เก็ต ประเทศไทยจัดงาน Jewellery and Gem ASEAN Bangkok สองพันยี่สิบสาม ครั้งแรกในประเทศไทย ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า เมษายนนี้ ที่ ฮหนึ่งและ สอง ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยงานนี้เป็นการรวมตัวครั้งสำคัญของผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับทั่วโลก ทั้งกลุ่มผู้ซื้อ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ค้าปลีก ผู้ค้าส่ง ผู้ผลิต รวมถึงนักออกแบบจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังมีงานสัมมนาจากผู้ค้าอัญมณีทั่วโลก และพบกับคอลเลกชันจิวเวลรี่สุดพิเศษมากมายกว่า หนึ่งหมื่น รายการ จากผู้ร่วมแสดงสินค้า สิบห้า ประเทศ เพื่อยกระดับงานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับของไทย ให้เป็นศูนย์กลางการค้าอัญมณีและเครื่องประดับในระดับภูมิภาคและเอเชียครับ
แล้วเนี่ยอินฟอร์มา มาร์เก็ต นะคะ เป็น show organizer ที่จัดงานแสดงสินค้าในทุกภาคอุตสาหกรรมค่ะ แต่ว่าการจัดงานเกี่ยวกับทางด้านของจิวเวลรี่เนี่ยเรามีประสบการณ์จัดมาแล้วเนี่ยที่ฮ่องกงนะคะ ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตอนนี้เนี่ยเรามองเห็นศักยภาพของทางประเทศไทย ว่าประเทศไทยเองเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมของการผลิตนะคะของทางด้านของจิวเวลรี่แล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมของการเจียระไนพลอย แล้วก็เป็นตลาดการค้าพลอย ซึ่งเป็นโอกาสอันดีที่ประเทศไทยเองเนี่ยจะมีงานแสดงสินค้าดีๆค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีการจัดงานแถลงข่าวเพื่อที่จะ ได้ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของความพร้อมในการจัดงานของเราค่ะค่ะ
ค่ะเห็นว่าฝีมือช่างไทยนี่คือเราเล็งเห็นว่าสวยงามไม่แพ้ชาติใดในโลกเลย
ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดแข็งแล้วก็เป็น unique ของทางไทยค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีประเทศอื่นๆเนี่ยที่เข้ามาเป็นคู่แข่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นอินเดียหรืออะไรเนี่ย แต่ว่าการ เอ่อ craftsmanship เรื่องของฝีมือของไทยเนี่ยมีเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นค่ะ
ในเรื่องของเอ่อบูธที่จะมาเข้าร่วมงานในครั้งนี้ค่ะเราได้แบบจัดมองไว้ว่าเออกี่ร้อยบูธเท่าไหร่คะ
ค่ะ ค่ะ คือการจัดงานของ อินฟอร์มา นะคะ เราสร้างจุดแตกต่างเนี่ยก็คือว่าเราอยากจะจัดงานในลักษณะที่เป็น international นะคะ ซึ่งเราเองเนี่ยมีความคาดหวังเนี่ยว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็น local แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น inter แต่ตอนนี้เนี่ยจากการตอบรับที่ดีเยี่ยมจากทางผู้ประกอบการทั่วโลกเนี่ย ตอนนี้เนี่ยผู้ประกอบการต่างจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมเนี่ยประมาณ หกสิบสี่สิบ แล้วค่ะ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอินเตอร์ค่ะ ค่ะ ของไทยเองเนี่ยนะคะ ผู้ประกอบการไทยเองเนี่ยจะมีทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ จิวเวลรี่นะคะ ซึ่งจะมีทั้ง Gold Jewelry แล้วก็ Silver Jewelry นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีพลอย ไม่ว่าจะเป็นพลอยเนื้อแข็ง พลอยเนื้ออ่อนค่ะ แล้วก็จะมีทางด้านของเอ่อผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ที่ทางด้านของ diamond แต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจของทั่วโลกเนี่ยไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมี diamond เนี่ยที่เป็นเป็นวัสดุใหม่นะคะ ที่เขาเรียกว่า lab grown diamond ค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจในการที่มาออกบูธในงานเราด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีการคาดการณ์ว่าในงานแฟร์ของเราที่จะจัดขึ้นในครั้งนี้จะมีเงินสะพัดประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ คือจากจากการจัดงานครั้งแรกนะคะ แล้วก็สภาพเศรษฐกิจในในตอนนี้เนี่ยเราคาดหวังว่ามูลค่าที่จะเกิดขึ้นภายในงานนี้คงจะประมาณ สามพัน ล้านบาทค่ะ
ให้ฝากถึงการที่เราจะจัดงานที่จะเกิดขึ้นจัดอะไรยังไงวันไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ คือจากการที่เราเตรียมพร้อมนะคะ แล้วก็จัดงานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีการประชาสัมพันธ์ให้กับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบ มาออกชมร่วมชมงานนะคะ ก็อยากที่จะเชิญชวนค่ะ ให้ทุกท่านเนี่ยมาเยี่ยมชมงานนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า เมษายน ส่วนในวันสุดท้ายเนี่ยคงต้องรีบมาหน่อยนะคะ เพราะว่าจะปิดตอน ห้าโมงเย็นค่ะ ซึ่งในงานเนี่ยจะมีทั้งเรื่องของเอ่อ product ต่างๆ ที่จะได้รับชมนะคะ แล้วก็มีมีกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัมมนา มีแฟชั่นโชว์ มี Young Designer Award ซึ่งจะมี Young Designer ของไทยเนี่ย สิบสาม ทีมและจากทางมหาวิทยาลัยต่างๆ ทาง Academy ต่างๆ มาร่วมประกวดการแข่งขันค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะลงทะเบียนล่วงหน้าได้ค่ะ กับทางเว็บไซต์ของงานนะคะ ใครที่ลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยสามารถที่จะรับของที่ระลึกภายในงานได้ด้วยค่ะค่ะ